เอาล่ะนักเรียน วันนี้ครูจะสอนเรื่องนี้นะนักเรียน ก็คือเรื่อง บาบาราบารานะคะทุกคน นี่ก็คือแบบนี้เลย ใครตอบได้ถึงว่าเก่งมาก โอ้ยครู นี่มันคำถามเด็กอนุบาลเลยนะ คำถามเด็กอนุบาลอะไรนักเรียน อย่ามาเถียงกับครูนะ ไม่งั้นครูหักคะแนน นั้นครูให้วีวีตอบ2 คูณ 2ก็ได้4บวกอีก4ก็ได้8ก็ไม่แค่ครู คนที่เก่งที่สุดของโลก ทุกคน ครูครับ ผมคิดว่าครูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ อย่ามาเถียงกับครูนะ สมศักดิ์ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้วนะ วันนี้เราต้องกลับเร็วหน่อย กลับบ้านแล้ว ต้องหนังสือไปอ่านด้วย สิ หนังสือเล่มนี้แหละ เวลาก็ผ่านไป 5-10 นาทีณ ตึกร้างแห่งหนึ่ง เอ๊ะ แมวน้อย เราอยากเลี้ยงแมวน้อยมานานแล้ว โอ้ แถมตาบอดด้วยสิ อยากเลี้ยงมากเลย คงโดนหมาไล่แล้ว ไปโดนอะไรมาแน่เลย แต่แม่เราก็ไม่ให้ เอ๊ะ แต่เราก็คิดแผนเจ๋งๆออกแล้วสิ แอบแม่เลี้ยงดีกว่า เวลาก็ผ่านไป2 นาที เอ๊ะ มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย ดูให้ชัวร์ๆก่อน อ้าว แม่กับน้องไม่อยู่ พอดี มาตรงเวลา เลย ได้เลี้ยงแมวแล้ว นี่ นอนก่อนนะ เดี๋ยวหาข้าวมาให้กิน เอ๊ะ แต่เราลืมว่าแมวกินอะไรได้บ้างนะสิ โอ๊ยตายแล้ว ไปซื้อร้านอาหารสัตว์ก่อนดีกว่า กระเป๋าตังค์อยู่ไหนเนี่ย โอ๊ย นี่ได้แล้ว หยิบของตกไปหมดเลย ณที่ร้านอาหารสัตว์ และซูเปอร์มาร์เก็ต สวัสดีค่ะ มีอาหารแมวไหมคะ อ๋อ มีพอดีเลยครับ ฉันขอถุงนึงนะคะ ถุงนึงราคา 20 บาทครับ ไหนขอดูตังค์หน่อยสิ ฮะ เราลืมหยิบเงินสดมา ขอสแกนได้ไหมคะ พอดีลืมหยิบเงินสดมาค่ะ อ๋อ ได้เลยครับ ค่อยโล่งอกหน่อย นึกว่าจะไม่มีที่สแกนซะแล้ว อาหารสัตว์ แล้วที่สแกนตรงไหนคะ อ๋อ ตรงนู้นนะครับ อ๋อ ตรงนี้ สแกนแล้ว กลับบ้านดีกว่า กลับถึงบ้านแล้ว แมวน้อย เมียวเมียว โอ้ น่ารักจังเลย วางของไว้ก่อน เดี๋ยวไปทำข้าวให้กินนะ เมียวเมียว โอ้ my god เลี้ยงแมวครั้งแรก เอ๊ะ ไม่มีจาน โอ้ย ต้องเอาจานแม่ไปแล้วสิ จานแม่ก่อนแล้วกัน โอ๊ย ร้านอาหารสัตว์ ให้น้อยเหลือเกิน ตั้ง3 เม็ด เอาไปกินเยอะๆเลยนะแมวน้อย เมียวเมียวเมียว อร่อยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปล้างก่อนแล้วกัน ก่อนที่แม่จะมารู้ นี่ ถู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 ขัดขัดให้สะอาดเลย โอ๊ย ลื่นเกิน เดี๋ยวค่อยมาหยิบออก นี่ไง หยิบออกได้แล้ว เล่นกับแมวน้อยดีกว่า น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ก๊อกก๊อกก๊อก นี่ลูกกลับมาบ้านยัง เปิดประตูให้แม่หน่อย ฮะ เสียงแม่นี่นะ เราจะให้แม่รู้ไม่ได้ว่าเราเลี้ยงแมว และแย่แล้วสิ และบ้านเรามีทางออกและทางเข้าสองทาง คือหลังบ้านกับหน้าบ้าน โอ้ยแล้วแม่เราจะเข้าทางไหนเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยว เอาแมวซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แมว ซ่อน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 ตรงนี้ก่อนแล้วกัน กลับมาแล้วจ้ะลูกรัก อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่เปิดประตูให้แม่เลย แม่ต้องใช้กุญแจแน่ อ๋อ อ๋อ แม่เองเหรอ พอดีหนูไม่รู้นะนึกว่าคนแปลกหน้า <laughs> ทำไมลูกทำตัวพิรุธเนี่ย อะ ลูกไปดูการ์ตูนก่อนละกัน ค่ะแม่ จะดูช่องอะไรอ่ะลูก หนูก็ไม่รู้ อยากนี่ค่ะแม่ หนูอยากดูการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่ อ๋อ โอเค เมียวเมียว เสียงอะไรเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าวีวีแอบเลี้ยงแมว นี่ลูกแอบเลี้ยงแมวเหรอ ฮะ เราจะไม่ให้แม่รู้แผนนี้ให้ได้ว่าเราแอบเลี้ยงแมว อ๋อเปล่าค่ะ เสียงในการ์ตูนหรือเปล่าแม่ เสียงที่ในทีวีที่น้องดูการ์ตูนอ่ะ เออจริงด้วยสิ น้องดูการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่อยู่ น่าจะเป็นในการ์ตูน นั้นแม่ไปก่อนแล้ว นี่ลูกรู้ไหม ถ้าลูกเลี้ยงแมวอ่ะ ลูกอ่ะจะเป็นภูมิแพ้นะ เพราะลูกอ่ะ ตั้งแต่เด็กลูกเป็นภูมิแพ้หนักมาก เข้าใจไหม เออ เข้าใจค่ะ เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวก่อนละกัน เกือบตายแล้ว เดี๋ยวต้องให้แกนอนอยู่ตรง เดี๋ยวให้แกนอนอยู่ตรงนี้แล้วกัน ย้ายที่ก่อน นอนข้างๆเลยเราเลยนะ แต่ก็กลัวว่าแม่อาจจับได้อ่ะ เราก็อยากเลี้ยงแต่แม่เราไม่ให้เลี้ยง งั้น แม่คะ หนูขอไปหาหมอได้ไหมอ่ะ ไปหาหมอเรื่องอะไรอีกลูก อย่าบอกนะ โดนแมวข่วนตอนกลับบ้านหรือโดนหมากัด เปล่าค่ะ เปล่า พอดีเพื่อนหนูอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ หนูก็เลยจะไปเยี่ยมเพื่อน อ๋อ แล้วไปจ้ะลูก ไปลูก เราต้องเอาเอกสารอะไรดีอ่ะ เอาโทรศัพท์ไปแล้วกัน เอานี้ไปด้วย แล้วก็เอาแกอยู่ในนี้แหละ ฮ่า ถึงโรงพยาบาลสักที สวัสดีค่ะหมอ อ้าว สวัสดีครับ สัตว์เลี้ยงของคุณ เป็นไรมาครับ ไม่ได้เป็นไรมาหรอกค่ะ พอดีฉันเจอมันข้างทางอ่ะ และฉันก็เก็บมันมาเลี้ยง พอดีจะมาพามันมาฉีดวัคซีนก่อนค่ะ อ๋อ เรื่องนั้น เรื่องนี้นี่เอง โอเคครับ ขอกินกาแฟแป๊บหนึ่ง สดชื่น ไหน ขอดูสัตว์เลี้ยงคุณหน่อยครับ ตาบอดซะด้วยสิ น่าสงสารจริงๆเลย อ๋อ ตัวนั้นสัตว์เลี้ยงผมเองนะ ชื่อป๊อปปี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตรวจดูก่อนนะว่าเป็นอะไรมาบ้าง ขอตรวจดูก่อน ไม่ได้เป็นเยอะนี่ครับ หัวใจก็เต้นปกตินะครับ เดี๋ยวขอจดบันทึกก่อนนะครับ ขอจดบันทึกแป๊บนึงนะครับ จดเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอดูเพศก่อนนะคะ ว่าเพศมันเป็นเพศอะไร เพศเมียครับ อ้าว ได้แมวเพศเมียเลย นึกว่าได้เพศผู้ซะงั้นหน้าตาก็เหมือนตัวผู้ แฮะ เดี๋ยวหมอขอให้มันกินยาคลายเครียดก่อนนะครับ มันดูแบบ มันหมอพูดไม่ถูกอะ มันอารมณ์ร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนฉีดยาเดี๋ยวหมอก็ต้องให้กินยาก่อน นี่กินไปแล้ว นี่ขอฉีดยานะ เมียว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  ว้ายสัตว์เลี้ยงคุณดุร้ายมากเลยนะ ข่วนผมโอ้โห เลือดไหลเลยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะแมวทุกตัวก็เป็นอย่างนี้แหละตอนหาหมอ เออเออเออ เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเก็บเลือดก่อนนะ หาผลเลือดอยู่เดี๋ยว นี่ผลเลือดมัน ขอตรวจดูก่อนนะครับ เอาผลเลือดไปใส่ ในนี้ เช็คดู ว้าว อะไรเหรอคะหมอ ข่าวดีครับแมวคุณไม่ติดเชื้อนะครับ เย่เย่ดีใจแล้วดีใจมากเลยเย่เย่เย่ และ ทั้งหมดราคา 2,000 บาทครับ ฮะ 2,000 บาท สแกนได้ไหมคะพอดีลืมเอาเงินสดมาค่ะ ได้ครับ ตรงนี้เลยนะครับนี่ โอเคค่ะ ขอสแกนข้างในนะคะ โอเคค่ะติดแล้วค่ะ อ๋อพอดีแม่โทรมานะคะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย